No, ไม่เป็นไร That mean uh, don't mind, just matter.
One, two, three. ไม่กลัวไม่กลัว
Don't worry.
Not the same, not the same trust <laughs> right now.
กันนะ
And now your sister nearly drowned.
ป้าทั้งหลานมันน่ะ
ป้าซึ่งหลาน
เอาละเอาละป้ากับบ่เก่งนี่น่ะมีแต่หลานน่ะหลานมันคงมันอยู่คอมันเนี่ย
When you go play with him, my sister cannot take care. รัก
That's my.
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะป้า เออ หนูจะกระโดดเบ้แรงเหมือนเดิมเพิ่นสิหมายความว่าซั่นละไม่เป็นไร
One, two, three.
ไม่เป็นไร เอ้ย